สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน เรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับพบกับครูคงศักดิ์ โหมกลางนะครับเบอร์โทรศัพท์ Facebook หรือเพจต่างๆ ติดตามได้นะครับ ตามที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องการวัดการกระจายซึ่งจะมีอยู่หลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่จะสอนเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ข้อมูลที่ แจกแจงความถี่ยาก นิดนึง ในการจำ แต่ครูก็ให้ ดูสูตรได้ ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนการวัดการกระจายคือช่วงความห่างของข้อมูลนะครับ เพราะนั้นก็เรามาดูนิดนึง นะครับ วิธีการก็ ดูข้อมูลโดยรวมนิดนึงครับ การวัดการกระจายจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือการกระจาย แบบสมบูรณ์ ก็คือใช้กรณีข้อมูล 1 กลุ่ม จะมีการกระจายอยู่ 4 วิธี 1 พิสัย ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ 3 ส่วนเบนเฉลี่ย 4 ส่วนเบนมาตรฐานนะครับ ส่วนการกระจายอีกประเภทหนึ่งการกระจายแบบสัมพัทธ์ สัมพัทธ์ก็จะมี4วิธีนะครับ อันนี้ใช้ข้อมูลซึ่ง2ข้อมูลขึ้นไป 2 ชุดขึ้นไปเปรียบเทียบซึ่งกันและกันเป็นชุดๆนะครับ ก็มีอยู่ 4 วิธี สัมประสิทธิ์ของพิสัยสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงควอไทล์ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วก็สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของความแปรผันนะครับ วันนี้จะมาเรียนหัวข้อที่ 4 ของการกระจายประเภทการกระจายสมบูรณ์นะครับในวิธีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ประเภทแจกแจงความถี่ แจงความถี่เราเรียนประเภทนี้ ยากนิดนึง ที่ซึ่งมันเพศไม่แจกแจงความถี่ก็เรียนแล้วอีกคลิปหนึ่งเรียนไปดูนะอันนี้ง่าย นะครับแต่อันนี้ยากนิดนึงซึ่งเป็นข้อมูลเป็นชั้นๆนะครับเป็นอัตภาคชั้นนะครับลองไปดูนะครับ มาดูเรียนรู้กันเลยนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า standard นะครับ deviation นะ standard deviation การวัดการกระจายที่เป็น standard เป็นมาตรฐานนะครับ ย่อว่า S ใหญ่ D ใหญ่และจุดๆนะครับหรือย่อว่า S เล็ก ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องใส่ทั้งสองตัวนะครับ <laughs> ถ้าเอาวิธีการทำถ้าเลือก S ใหญ่ D ใหญ่ก็เลือกไปยาวเลย S เล็กก็เลือกไปยาวเลยไม่ต้องใส่ทั้งสองตัว มันดูงงนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งข้อมูลแจกแจงความถี่ก็เป็นอัตภาคชั้นเนาะที่เราเรียนแล้วเป็นชั้นๆจากไหนถึงไหนจากไหนถึงไหนจากไหนนี่คืออัตภาคชั้นนะครับ เป็นแจกแจงความถี่แจกแจงไงมันแจกแจกนะครับ ข้อมูลแจกแจงความถี่ก็จะมีอยู่2สูตรเหมือนกันให้เลือกใช้ เอาเรามาดูสูตรยากนิดนึงแล้วอันนี้ สูตรนี้ อันนี้สูตร1อันนี้สูตร2 นะครับนี่สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งก็ทำยังไงล่ะครับลูกนะครับก็ k เนี่ยฝั่งนี้นะ k คือจำนวนชั้นอันตภาคชั้น มี5ชั้น3ชั้น4ชั้นจำนวน ชั้น นะครับ ชั้นที่1ไม่ใช่จำนวนชั้นอันตภาคชั้นที่เท่าไหร่ชั้น1 2 3นะครับเช่น1ถึง2 3ถึง4ถ้า k คือทุกชั้น ทุกชั้น ถ้า k เนี่ยคือทุกชั้น นี่ k คือทุกชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่ k นะครับ โดยวิธีการ f นี่ก็คือ f คือความถี่นะครับ F คือความถี่ความถี่คืออะไรคือจำนวน นักเรียนอะไรประมาณนี้นะครับจำนวนนักเรียนนะครับ แล้วเอาไปคูณกับอะไรครับเอาไปคูณกับแต่ละอันนี้ x คือจุดกึ่งกลาง x คือจุดกึ่งกลางแต่ละตัวนะแต่ละอันนะแต่ละชั้นนะจุดกลางแต่ละชั้น ลบด้วยอะไรเนี่ยครับลบด้วยส่วนมาตรฐาน พูดผิดลบด้วยส่วน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เอามาลบกันแล้วยกกำลังสอง นี่ยกเอามาลบกันแล้วยกกำลังสองแล้วถึงจะมาบวกกัน แล้วจึงจะเอามาคูณกับ f มาคูณกับความถี่แล้วถึงจะเอามาบวกกัน หลายชั้น นะครับได้เสร็จแล้วปุ๊บเอามาหารด้วย จำนวนนักเรียนทุกคนในความถี่ตั้งแต่ตัวที่1ตัวชั้นที่ k จำนวนนักเรียนนะครับอันตภาคชั้น งงไหมเอาเดี๋ยวไปดูกันส่วนสูตรที่2ครับเนี่ยเอาความถี่คือจำนวนนักเรียนหรือจำนวนอะไรก็แล้วจำนวนข้อมูลในชุดนั้นๆความถี่ของแต่ละชั้นของแต่ละชั้นเอามาคูณกับจุดกึ่งกลาง อายุกำลังสอง แล้วมาบวกกัน แล้วหารด้วย จำนวนผลรวมของความถี่ ได้แต่ละกองไว้ แล้วก็ลบด้วย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตยกกำลังสองแล้วก็ถอดรากครับแล้วนี่ก็ถอดรากสุดท้ายนะถอดราก ลายซับลายซ้อนอันนี้ครูจะถนัดทำแบบนี้มันง่ายมันไม่ติดลบด้วยมันไม่รุงรัง ค่าตารางไม่ต้องหาเยอะนะครับสูตร1 2อ่ะไปดูสูตรที่1กันก่อนเลยครับ ครับตัวอย่างที่1การดูตัวอย่างนะครับตารางแจกแจงความถี่ของนักเรียน สอบ นะ ความถี่ของนักเรียนที่มีคะแนนสอบนะครับ12คน ครับ กี่คนล่ะ ที่มีคะแนนสอบ ขอโทษที่22คน นะครับมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานฐานเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในข้อมูลก็ให้มาคะแนนอันนี้คือเป็น K นะครับคะแนนคือ K มีชั้น ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ ก็ให้จำนวนนักเรียนมาจำนวนเขาเรียกความถี่ อันนี้มาจากคำว่า frequency นะครับ frequency frequency แปลว่าความถี่ ใช้ย่อๆว่าตัว f นะครับ fi i ก็คือชั้นชุดที่ 1 ชุด i ก็คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย อันนี้มีกี่ชั้นล่ะ มีอยู่ 5 ชั้น 6 ชั้นเนาะ มี k ที่ 6 6 ชั้น ก็มีอยู่ 6 ชุด เขียนไหมครับ แต่ถ้าไม่แจกแจงความถี่ก็มีกี่ตัวกี่จำนวนนะครับ ต่อไปครับเอาลุยนะครับ สูตรนะครับที่ 1 จะเริ่มณบัดนาว เราต้องทำ7คอลัมน์นี่ตีไว้เลย7คอลัมน์2 4 6 7นะครับคอลัมน์ที่ 1 คือโจทย์ให้มา อันนี้คือโจทย์นะครับ อันนี้คือชั้นเป็น K จำนวนนักเรียนคือโจทย์ให้มาเป็น fi นะครับ นักเรียนดู fi นะ ก็ลากลงมาโจทย์มา หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องทำจุดกึ่งกลาง ค่ากึ่งกลาง ค่ากึ่งกลางก็เรียกว่า xi fi xi ต้องใช้นักเรียนก็ค่อยคิดนะครับ ก็หากึ่งกลางอันนี้โจทย์ให้มานะ อย่าบอกหามาจากไหนโจทย์ให้มา สดมที่ 1 สดมที่2และคอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 คอลัมน์ที่ 5 คอลัมน์ที่ 6 คอลัมน์ที่ 7 นะครับ อยากได้สุดคือตัวล่างเนี่ยนะครับ อยากได้ตัวนี้นะครับ นะครับ อันดับแรกเราต้องทำเพียงนะเราต้องทำเพียง 4 สดมก่อนนักเรียนนะ อันดับแรกต้องทำ4สดมเขียนยังไงสดมสดมเขียนได้ไหมสดมสดมให้เสร็จก่อน แค่4สดมแรก1ถึง4คือทำแค่2สดมคือทำที่3 4 1 2ให้มาแล้วทำสดมที่ 3 คือ xi 1ถึง3กึ่งกลางคือนับตัวเลขด้วย1 2 3กึ่งกลางคือตัวเลข2เนาะกึ่งกลางก็ใส่เลข2 4 5 6กึ่งกลางก็คือเลข5ถ้าสมมตินะ4ถึง4 5 6 7ถ้า4ถึง7ล่ะ สมมติเฉยๆสมมติเฉยๆ4 7ก็คือ4 5 6 7ก็อยู่ระหว่างตรงนี้เนาะ4 5ก็ประมาณ 5.5 เอา5บวก6หาร2นะครับใช่ไหมก็เป็น 5.5 เพราะนั้นตัวกึ่งกลางนะครับ แต่เผอิญนั้นเป็นเลขคี่7ถึง9นับที่7 8 9กึ่งกลางคือ 8 10 11 12กึ่งกลางคือ 11 13 14 15 14 16 7 18กึ่งกลางคือ 17โอเคนะครับ แล้วก็เอาสดม2กับสดม3ขอโทษขอโทษเอาสดม2กับสดม3คูณกัน คูณกันนะจ๊ะคูณกันนะจ๊ะ2 2 4 2 2 4 3 3 5 15 5 8 40 7 7 7 7 4 44 56 1 0โอเค จอดครับหยุดก่อน หลังจากนั้นเอา200 200 209 เอา 22 ไปหาร เอาสดม 2 ไปหาร เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก่อนอื่นต้องหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar ซะก่อนนะครับคือในสูตรเราต้องทำตัวนี้ครับ ในสูตรนะครับลูก ในสูตรเราต้องทำตัวนี้ซะก่อน ดูมือครับต้องทำตัวนี้ซะก่อน เรากำลังจะทำหานะครับพอได้สดมที่ 4ทำสดม 3 ก็สดม 4 ก็เอาสดม 4 ตั้งผลรวมนะ อันนี้รวมนะลูกนะ อันนี้รวมนะครับลูก รวม 209 หาค่าเฉลี่ยคณิตก็คือเนี่ย รวมในซิกมาว่ารวม 209 หารด้วยเท่าไหร่ครับ ค่าความถี่คือ 22 นี่คือ 22 ครับนี่ นะครับ 22นะครับ 22 คือ 22 นะครับสดม 2 นะครับสดม 2 อันนี้สดมอะไรครับ สดม 4 สดม 2คอลัมน์ 2 นะครับ คอลัมน์ภาษาอังกฤษคอลัมน์ 4 หารกันได้ใช่ไหมครับ 9.5 นี่เขาเรียกว่า x bar นะครับ จะเดินเรื่องนะครับ จะใช้ x bar แล้วนะครับนักเรียนจำไว้ตัวนี้เดินเรื่องนะครับ หลังจากนั้น เอาแต่ละตัวของ xi xi คือจุดอะไรครับลูก จุดกึ่งกลาง เอาสดมที่อะไรครับ สดมที่ 5 เกิดจากสดมที่ 2 ลบด้วยอะไรนะลูก เมื่อกี้ได้อะไรนะนี่ ได้เท่าไหร่ครับ จุดกึ่งกลางคือ 9.5 คือ 9.5 นะครับ สดม 2 ลบด้วย 9.5 ทุกอัน นะครับ สดม 2 ตัวนี้เลขอะไรครับลูกเนี่ยสดม 2ครูพูดผิดเลยไหมเนี่ย ผิดนะครับ เอาสดม 3ขอพระอภัยมณี ผีเสื้อสมุทรและสุดสาครนะครับ เอาสดมที่ 3 นะครับ เอาสดมที่ 3 ครับ เอาสดมที่3นะครูขีดนี่คือสดม 3 นะ เอาสดมที่ 3 ลบด้วย 9.5 เป็นค่าเฉลี่ย x bar ใช่ไหมลูกเนี่ย ลบแล้วได้เท่าไหร่ครับเนี่ย หลักการลบก็คือเอา 9.5 ตั้ง สมมติกดเลขกดลบ 9.5 ลบ 9.5 บวก 3 หรือ 3 ลบ 9.5 ก็ได้ ลบ 7.5 ถูกไหม ลบ 7.5 ถูกไหม อันนี้ได้มาจากไหน สดม 3 คือเลขอะไรลูก 5 5 ลบ 9.5 ก็ได้ลบ 4.5 โอเคไหมครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ สดม 3 คือ 8.5 ลบอะไรครับเอ้ย8เฉยๆลบด้วย 9.5 ก็ได้ลบ 1.5 ทำแบบนี้นะสดม 3 ลบ 9.5 เพราะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่เราได้มาเมื่อกี้ไงถูกนะ หลังจากนั้นสดม6สดม6เกิดจากเอาสดมอันนี้คือสดมอะไรเนี่ย สดม5ถูกไหมเหมือนกันไหมลูกเนี่ยเหมือนกันเป๊ะไหม สดม5มายกกำลังอะไรสดม5ยกกำลัง2ไม่ใช่เลข5นะกูวงกลมคือสดม5สดม5ยกกำลัง2ครับสดม5เกิดจากอะไรครับตรงนี้เกิดจากอะไรบอกครูที่ครับเกิดจากนี่ลูกเกิดจากเอาลบ 7.5 คูณอะไรลูก คูณกับลบ 7.5 ลบลบเป็นบวกเห็นไหมเป็นบวกเอา 7.5 คูณ 7.5 คิดในใจ 7 79นะก็ได้นี่50 56 20มาจากไหน นี่ไงเลยลูกเอาสดม5สดม5คืออะไรลูกเนี่ย 4.5 เอา 4.5 คูณอะไรเนี่ยยกกำลัง2เนี่ยยกกำลัง2เอา4 เอาลบ 4.5 คูณกับอะไรครับ คูณกับลบ 4.5 นี่ก็จะกลายเป็น 20.25 ลบลบจะเป็นบวก คูณตัวเองนะครับก็จะได้มา ยังไม่จบนะครับไปสดม7สดม7เกิดจากเอาสดม6 6นะไม่ใช่เอาเป็นสดมนะคอลัมน์ที่6คูณกับอะไรครับ คูณกับคูณกับคูณกับเรียกว่าคูณกับอะไรดูครับนี่ fi fi อยู่ไหน fi คือสดมอะไรลูกสดม2สดม2คูณกับสดมอะไรลูกคูณกับสดม6อันนี้สดม2ใช่ไหม fi สดม2คูณกันก็จะได้ก้อนนี้ก้อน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  นี่หัวใจอยู่ตรงนี้ครับเราจะต้องการ37 337.5ได้ยังได้แล้ว นี่ไงตามสูตรเป๊ะ ตามสูตรเป๊ะเนี่ย หารด้วยอะไรครับหารด้วย n n คือ22ใช่ไหมเรามาดูข้างล่าง ได้แล้วครับสดมเนี่ย นี่ครับ300จำไว้นะ337.5 337.5นี่สูตรของมันเนี่ย337.5ได้แล้วหารด้วยอันนี้คือ n จำนวนข้อมูลคือจำนวนนักเรียนจำนวนนักเรียนนะ จำนวนนักเรียน คือ22ตอบแล้วครับในลูก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 3.92 คะแนน เคลียร์ เคลียร์ไหมครับ สูตรที่1ลบยากติดลบ วังเวอร์อลังการนะครับนักเรียนลองทำให้ดูนะครับ ต่อไปสูตรที่2อันนี้ง่ายหน่อยใครใช้สูตรแบบนี้หรือใครถนัดนั้นก็ไม่ว่านะครับแล้วแต่นักเรียนสนใจ สูตรที่2นักเรียนดูตามนะ ให้เอาอันนี้อะไรนะ F ตอบครูที่ก็ให้ชื่นใจอันนี้คือ จำนวนอะไรนะ จำนวนนักเรียนหรือจำนวนข้อมูลของแต่ละชั้น นะครับ แต่ละชั้นตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่ K ถึงชั้นสุดท้ายนะ K คือชั้นสุดท้าย คูณด้วยแต่ละตัวยกกำลังสอง แต่ละตัว x คืออะไรครับ จุดกึ่งกลาง แล้วก็เอามาซิกมาเอามาบวกกันทุกชั้น แล้วก็หารด้วยนี่หารด้วย fi คือ ผลรวมของจำนวนนักเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมด นะครับ หรือเขาเรียกว่าค่า n ก็ได้ เคลียร์ แล้วลบ พอหารกันเสร็จถึงจะ มาเอา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตยกกำลังสองแล้วเอาไปลบทีหลัง เราถึงจะถอดรูทนะครับ มาดูกันเลยครับ เพราะฉะนั้นตารางอันนี้จะใช้น้อยหน่อยเมื่อกี้7อันนี้มี5สดม 5 สดม หรือ 5 คอลัมน์ นี่ ก็คืออันนี้โจทย์นะ อันนี้คือโจทย์นะครับ อันนี้คือโจทย์ อันนี้คือโจทย์ นะ fi คือโจทย์อันนี้คือจำนวนนักเรียนนะ จำนวนนักเรียนนะครับ xi คืออะไรครับ จุดกึ่งอะไรนะ กึ่งกลางหรือค่ากึ่งกลางนะครับ1ถึง3กึ่งกลางคือเลขอะไรครับ2 4ถึง6กึ่งกลางคือ5 7ถึง9กึ่งกลางคือ8อันนี้คือ11 14 17ถ้าเป็น1ถึง4สมมุตินะค่าจุดกึ่งกลาง10ถึง10 11 12 13 10ถ้าคะแนนแบบนี้กึ่งกลางคืออะไรครับ10 11 12 13 4ตัวเนาะ4จำนวนก็คือตัวที่เท่าไหร่ครับระหว่างตัวที่11กับตัวที่12ใช่ไหมอยู่ตรงนี้เพราะมันมี4ตัว นะ10 11 12 13ค่าอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้บวกกันเอา2หารก็ได้จะเป็นเท่าไหร่ครับ 11.5 เนี่ยจุดกึ่งกลางคือค่า xi ของชั้นนั้นแต่เผอิญอันนี้เป็นเลขคี่ก็นับนิ้วเลยครับ1 2 3ก็2 4 5 6ก็5อยู่กึ่งกลางเคลียร์ไหมครับเคลียร์ แล้วก็จับ x i คือสดม2ยกกำลัง2นี่สดมเนี้ย ยกกำลัง2จะกลายเป็นอันนี้ นะครับอันนี้เกิดจากอะไรครับ5ยกกำลัง2อันนี้เกิดจากอะไรครับ8ยกกำลัง2คืออันนี้ยกกำลัง2เอาสดม2ยกกำลัง2นะครับไม่ใช่เคลียร์ไหม นะครับ ได้แล้ว ก็ สุดท้ายสดมที่5ก็คือเอาอะไรครับลูกเอานี่ เอาสดมที่3ดูนะ เอาสดมที่3คูณกับสดมที่4ถูกไหม ไอตัว3เนี่ยคูณกัน4ถ้าเกิดอันนี้เกิดจากอะไรครับ4คูณ2เป็น8ถูกไหมครับลูก75เกิดจาก3คูณอะไรครับ25ได้เท่ากับ75อย่างนี้เป็นต้น อะไรนะ3คูณ25เป็น5ส่วน320เกิดจาก5คูณ664 320แล้วก็เอาผลมารวมกันก็จะได้นะครับ2 3 2 2 3 2 3ก็จะได้ตัวนี้ครับนี่ได้มาแล้วครับสูตร2 3 2 3หารด้วย n n คือ22คือจำนวนได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้แล้วก็ได้แล้วกองไว้อันใดกองไว้แล้วก็เอา 9.5 ยกกำลัง2ก็คือ 9.5 คูณ 9.5 ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปทำไมครับเนี่ยเราไปใส่ตรงนี้อันนี้เครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายลบลบกันเนาะอันนี้หารด้วยอันนี้หลังจากนั้นก็ถอดรูทออกมาครับตอบครับ 3.92 เคลียร์ไหมครับยากไหม 3.292 คะแนนเคลียร์นี่คือการหาส่วนเบนมาตรฐานครับแบบแจกแจงความถี่ถ้าเป็นครูก็จะเอาแบบล่างง่ายดีหาสดมแล้วก็มันไม่มีติดลบด้วยไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะครับอันนี้ก็นักเรียนลองทำดูแล้วแต่ใครชอบนะแต่ครูจะชอบแบบล่างจะไวด้วยแล้วก็มันจะไม่มีติดลบมันจะงงนะครับถ้าติดลบมันจะงงโอเคครับวันนี้ก็หวังนักเรียนได้รับความรู้อย่าลืมสูตรที่ใช้มี2แบบย่อว่า S หรือ SD S กับตัวเล็กหรือ SD กับตัวใหญ่นะครับนี่คือการส่วนหาส่วนเบี่ยงมาตรฐานเขานิยมใช้กันมากนะครับในถึงป.เอกป.โทป.ตรีนะครับแต่นักเรียนมอะไรนะม.6 จะเรียนทุกเรื่อง8เรื่องเลยนะส่วนเบี่ยงมาตรฐานไม่ใช่การกระจาย8 8 8 ชนิดเลย8วิธีนะครับแต่วิธีนี้นิยมใช้มากที่สุดนะครับโอเคครับวันนี้นะครับ